สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วโลกและพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศพร้อมทั้งเพื่อนๆในโลกโซเชียลของผม วันนี้ผมพร้อมคณะทีมงาน จะได้มาพบปะพูดคุยกับทุกท่านในหัวข้อประเด็นเกี่ยวกับกฎบัตรกฎหมายใกล้ตัวนะครับและก่อนอื่นที่เราจะลงเนื้อหาและพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนั้นผมเองพร้อมคณะทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายท่าน ที่ได้ชมคลิปและได้เป็นเพื่อนใน Facebook ได้โทรมาให้กำลังใจนะครับพร้อมทั้งแนะนำการปรับปรุงเนื้อหาเพื่อให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นซึ่งเราและทีมงานพร้อมน้อมรับนะครับว่าเราจะ ปรับปรุงเพื่อให้ถูกใจท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมากขึ้น วันนี้นะครับแน่นอนที่สุดเราอยู่ในโลกโซเชียลโลกของการสื่อสารข้อหานะครับส่วนมากที่เราจะโดนกันมากที่สุดก็คือการโดนข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับซึ่งหมิ่นประมาทนี้ก็มีอยู่2ลักษณะก็คือ1หมิ่นประมาทธรรมดากับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาส่วนมากเราจะโดนข้อหานี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา328นะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับส่วนมากเราโดนข้อหานี้แต่ ว่าจะครบองค์ประกอบความผิดหรือไม่ keyword ของข้อหานี้อยู่ที่เจตนานะครับเราอัพ Facebook เราเผยแพร่ภาพวาดเอกสารใดๆก็ตามลงในโลกโซเชียลนะครับอาจจะไปกระทบกระทั่งสิทธิ์ของคนอื่นหรือผู้อื่นคิดว่าเรากล่าวหาเขาเนี่ยเขาก็นำเรื่องเข้าไปหาตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเพื่อเรียกเรามานะครับเป็นจำเลยหรือตกเป็นผู้ ถูกกล่าวหาแต่ข้อหานี้อย่าลืมนะครับถ้าเราเจรจากันก็เป็นข้อหาที่ยอมความกันได้และที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องมาพิจารณาว่าเป็นการด่า ดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือเข้าองค์ประกอบความผิด เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราสามารถปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนหรือจะให้การอย่างไรก็ได้ข้อหานี้กำลังแพร่หลายและที่สำคัญนะครับ จะโดนพ่วงด้วยพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 แต่ก็มีข้อแตกต่างกันระหว่างหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีส่วนที่แตกต่างในเงื่อนแง่ของกฎหมายกันอยู่และที่สำคัญนะครับถ้าโดนข้อหานี้อย่าลืมโทรหาทนายหรือโทรมาหาที่ผมหรือทีมงานก็ได้ที่ 096 242 7815 ถึงจะโดนข้อหาใดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องรู้กฎหมายและแก้ต่างให้ถูกนะครับเพื่อให้พ้นข้อกล่าวหาอย่าลืมนะครับเป็นคดีมีปัญหาโทรมาหาเราเพราะเรารักคุณครับ